ทำงานไปเถอะครับ ถึงมันจะเหนื่อย ถึงมันจะท้อ ถึงวันนี้มันจะยังไม่มีอะไรดีขึ้น ยังไม่มีอะไรการันตีว่าทำไปแล้วมันจะรวยเนี่ย แต่อย่างน้อยมันก็ทำให้เรารู้ว่าเรายังมีงานทำไม่อดตาย เป้าหมายเราทำไปเพื่อใคร
ล้มลงไปบ้างมันจะเป็นอะไร เต็มที่มันก็แค่เจ็บ คนเราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะลุกขึ้นมาจากความผิดพลาดกันได้เสมอเว้ย ยิ้มสู้กับสิ่งที่เรากำลังจะทำ อย่ายอมแพ้กับสิ่งที่เรากำลังจะเจอ
ไอ้ที่สู้ทนทุกวันน่ะเพราะอยากมีกิน ไม่ได้อยากอวดเบ่งกับใครหรอกว่าข้ามีข้าเหนือคนอื่น ก็แค่อยากให้รู้ไว้ว่าข้าตั้งใจทำงาน เพื่ออยากมีกินในวันข้างหน้า
จะว่าช่างแม่มันอย่าไปสนใจ มันจะวิพากษ์เหี้ยอะไรช่างมัน มันจะวิพากษ์หาเหี้ยอะไรช่างแม่มัน เรื่องของกูไม่ใช่เรื่องของมึง แค่เนี้ย กูดีไม่ดีเรื่องของกู ไม่เกี่ยวกับมึง
ดินที่สกปรก ก็ทำให้ต้นไม้เติบโตได้ฉันใดคำพูดสกปรกของคนบางคนก็ทำให้ปัญญาของคนบางคนเจริญได้ฉันนั้นเหมือนกัน
ความจนมันบีบบังคับให้เป็นเหล็กกล้าขาแข็ง ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นยังมีหูตาขาแขน เชื่อว่าไม่มีวันอดตายหากรู้จักอดจักทนรอ ความขยันไม่ฆ่าใครตายและกูจะทำให้ลูกดู บ้านเมืองก็เริ่มชิบหายอะไรอะไรก็แสนจะแพง แตกต่างกับค่าแรงมันถูกลงไปทุกที แต่กูก็ต้องทำงานถ้าหากไม่ทำก็อดตาย ครอบครัวที่บ้านจะอยู่ยังไง กูอาจจะล้มเป็นร้อยเป็นพันครั้งแต่แน่นอนกูก็ไม่ถอยและต่อให้ฟ้าจะเล่นตลก ชีวิตจะตกต่ำจะเอาชนะทุกคำดูถูกใครมองยังไงก็ช่างมัน กูมันจนทำได้แค่นี้ ถ้าไม่สู้ก็ไม่มีกิน เศษสตังค์กูจะไม่หมิ่นเพราะกู
ฉันใช้เวลาที่เหลือพิสูจน์ให้คนข้างหลัง ถึงไม่เหนื่อยล้าแต่ยังคงเดินตามฝัน บางครั้งที่ท้อที่ฉันสะดุดทางเดิน แต่ว่าฉันจะไม่ยอมแพ้ถึงใครจะด่าก็ตาม
ช่อมาลีช่อนี้ผลิงามด้วยรัก เนิ่นนานนักที่รักเป็นแรงผลักดัน
ตัวเองว่าเรานี่สู้สุดตัวหรือยัง ถ้ายังไม่เต็มกำลังบอกตัวเองว่าไม่ถอย
มึงก็เดินตามทางของมึง ไอ้กูก็เดินตามทางของกู
โอเคครับผมฝากด้วยนะ
งานของมึงกูก็ไม่รู้ แต่งานของกูมึงคงไม่เข้าใจ